สวัสดีครับ มาพบกับช่องงาน ดี ไอ วาย by ราเชน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ หลังจากผมซื้อไม้มาครั้งที่แล้ว ยี่สิบ แผ่น ทำชั้นไปแล้วมันก็ยังเหลืออยู่ สาม แผ่นเต็มนะครับ ผมก็ทำการเอามาต่อ แต่ท่อน ขั้นตอนนี้ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ เพื่อจะมาแขวนพวกกระทะพวกหม้อนะครับ ว่าบางส่วนที่เราไม่ได้ใช้เราจะเก็บไว้ด้านล่าง อันนี้คือใช้ประจำนะครับด้วยพื้นที่มันจำกัดนะครับ เราก็เลยต้องมาแขวน แล้วก็มันก็จะเหลือเศษไม้ที่เราตัดไว้นะครับ มันไม่ได้ใช้ แล้วพอดีแฟนบอกว่าเฮ้ยตัวเองทำที่วางพวกกระปุกน้ำตาลพวกอะไรที่บนโต๊ะกับข้าวให้หน่อย เอาไว้สำหรับพวกชงกาแฟอย่างนี้นะครับ เก็บให้มันเรียบร้อยผมก็ทำการเอาแผ่นหลังมาเรียงกันสามแผ่นแล้วก็วัด เพื่อได้ขนาด ที่ใกล้เคียงที่สุดที่เราจะตัดนะครับ เราก็ตัดเศษออกให้น้อยที่สุดครับ แล้วก็เอากระดาษทรายเก็บขอบ แล้วก็ไม้ ส่วนที่เหลือสี่ด้านก็มาทำการ เพื่อจะเข้ามุมนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็มาวัดองศาก่อนเพื่อเพื่อที่เราจะทำการตัดส่วนที่มันเกินออกนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม แผ่นนะครับ แล้วก็วัดแล้วก็ตัดออก พอหลังจากวัดเสร็จนะครับ เราก็จะทำการตัดตัดเสร็จผมก็จะทำการขัดนะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จเราก็จะทำการขัดเลยนะครับ ชุดนี้ผมจะขัดไปเลยนะครับ ก็จะทำการขัดให้มันครบทุกแผ่นเลยนะครับ เพื่อให้มันเรียบสักทีเดียว เพราะว่าชิ้นงานมันเล็กครับ เดี๋ยวพอเวลาเราประกอบเสร็จมันจะขัดข้างในลำบากนะครับ เราก็ทำการขัดไปก่อนเลยชุดนี้ ก็ เดี๋ยวพอหลังจากที่เราขัดเสร็จนะครับ เราก็จะทำการเอาขี้เลื่อยกับ ไอ้ฝุ่นตัวที่เราว่าเราขัดไว้เนี่ยมาทำการ หยอดตามรูตะปูที่มันยังมีอยู่นะครับ ตาม ไม้ที่เราขัดเนี่ยมันจะมีรูตะปู แล้วก็รอยไม้ที่มันไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็จะเอา กาวร้อนเนี่ย อัดไปเหมือนทุกๆครั้งที่ผมทำนะครับ เพื่อให้มันจะได้ไม่เป็นรูนะครับ มันก็จะมีรูมีไม้ในส่วนที่มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ มีรอยตะปูมีรอยอะไรอยู่นะครับ เนี่ยครับ หลังจากขัดเสร็จแล้วก็เอาขี้เลื่อยแล้วก็เอาเนี่ยครับ พวกที่รอยที่เราขัดออกมาเนี่ยฝุ่นที่เราขัดออกมาเนี่ยมันเป็นฝุ่นละเอียดก็ อุดตามรูเลยครับ แล้วก็ใช้กาวร้อนหยอด เหมือนทุกครั้งครับ ในส่วนของขั้นตอนนี้ก็คือหยอดทุกแผ่นเลยครับ มันก็จะมีอยู่แผ่นหนึ่งมั้งที่ว่าไม่ได้หยอด เพราะว่าไม่มีรอยตะปูเราก็ขัดให้มันเรียบ หยอดเสร็จก็ทำการขัดหน้าหลังเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรอยสองด้านเลย ขัดด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังให้ครบทุกแผ่นนะครับ เนี่ยผมก็จะเอาเก็บขี้เลื่อยที่เราเลื่อยไว้มา หยอด รูที่มันใหญ่แล้วก็ใช้ขี้เลื่อยเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม พอหลังจากเราหยอดแล้วก็ขัดครบทุกแผ่นนะครับ ผมก็เอากลับมาเรียงเหมือนเดิมนะครับ ตามที่เราเรียงไว้ทีแรกนะครับ ไม้มันจะได้ ไม่บิดรูปนะครับ เพื่อมุมที่เราวัดไว้แต่แรกมันจะได้เข้ามุมนะครับ ผมก็ทำการใช้เครื่องมือตัวเดิมนะครับ ที่ว่าผมบอกว่าใช้ดีมากสำหรับเวลาเข้ามุมนะครับเนี่ย เราก็จะเจาะ เจาะรูนำไปก่อนนะครับ เพื่อจะยิงสกรูเข้าไป เพราะถ้าเกิดเรายิงไปโดยตรงเลยไม้มันอาจจะแตกได้นะครับ แล้วก็เราต้องการให้หัวสกรูเนี่ยมันจมลงไป ในเนื้อไม้ด้วยนะครับ ก็เลยทำการเจาะแล้วก็ให้ตัวเนื้อไม้มันกินเข้าเนื้อไม้ไปนิดนึงนะครับ ตัวสำหรับตัวเจาะของผม ในส่วนนี้เราก็จะทำการยึดสกรูนะครับ ทั้งหมดสี่ด้านนะครับ แค่นั้นนะครับ เพื่อให้มันอยู่แค่นั้น เพราะว่าเราไม่ได้ไปวางของหนักนะครับ แล้วเราก็วางกับพื้นอยู่แล้ว นี่ครับ พอได้เราก็ใช้ฉากวัดเพื่อดูว่ามันเข้าฉากทั้ง สี่มุมไหม พอเราได้เราก็ ทำการเอามาเทียบนะครับ กับฝาหลัง ว่ามันโอเคไหม เราก็ดูให้ดิบดี แล้วก็ใช้ขี้เลื่อยในส่วนที่เหลือนะครับ ทำการอุดเหมือนเดิมนะครับ อุดเสร็จแล้วก็ขูดนะครับ แล้วก็ขัด ขัดแล้วก็อัดกาว รอบที่สองนะครับ ด้านในก็จะลำบากนิดนึงครับ เพราะว่าพื้นที่มันเล็กนะครับ เราก็อัดทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะครับ หลังจากอัดด้านใน ให้มันครบถ้วน เราก็จะทำการมาอัดด้านหลังต่อกันนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ขูดเอาขี้เลื่อย แล้วก็กาวร้อนหยอดให้ครบทั้งสี่ด้านเลยนะครับ เพื่อ มันจะได้อยู่นะครับ ในสี่ด้านข้างในก็ไม่ได้ยิงสกรูนะครับ เราใช้กาวร้อนกับขี้เลื่อย อุดตามรูที่มันเป็นช่องว่างนิดๆนะครับ มันไม่ได้ มันเป็นช่องว่างของคมเลื่อยครับ นี่ครับ พออัดด้านในเสร็จเราก็ทำการมาอัดด้านนอก แล้วก็ ขัดเหมือนเดิมครับ อัดเสร็จเราก็ขัด ขัดให้เรียบร้อยเพื่อที่จะเก็บรายละเอียดทั้งหมดอีกทีนะครับ ทั้งกาวทั้งขี้เลื่อยนะครับ พอหลังจากเสร็จก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำการจัดวางกัน เพื่อนๆท่านใดมีความคิดยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม เป็นแนวทางแล้วก็เป็นงาน ดี ไอ วาย ภายในบ้านนะครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ